Wipeout.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
น่าจะไหว มีตัวไหม ที่ศักดิ์สิทธิ์
ได้ปืนแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตัวเดียวอะไรเนาะ เองมาตัวเดียวเองเปรี้ยวตีนเหรอ มาตัวเดียวไม่เปรี้ยวสัตว์เลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
AK จับสองไม่โคตรดีด ยิงคนแทบไม่โดน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
ยิงได้ไงวะน่ะน่าจะงงอ่ะ น่าจะงงว่าโดนได้ไงวะหลบหลังหิน
อยู่ในบ้านชุดข้างหน้าเราอะ
Triple kill.
skill cooldown อยู่
หมดแล้วมั้ง ครับ หมดจะเล่นแม่งไม่ได้ดูจอเลย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน มาเปล่า ไหนวะ
Quadra kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Dominating.
มีใครมีสลิงไหมเธอมีสลิงปะ มีสลิงขึ้นมาหลังคาไหม ไม่มีเดี๋ยวคานลงไป นี่ โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอบคุณนะ
มันมาใกล้แล้วนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอบคุณนะ
Unstoppable! Wipeout.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ล่าคุณจะหมดตี้เองอะเถอะเอ้ย อ่อนจังวะ มาอีกตีเปล่า
Killing spree!
มาอีกบอสมันเนี่ย ไอ airdrop จะมาขน มีคนเก็บ airdrop อะ นี่ ดีนะเองรอดอะ เฮ้ย อ๋อมีเพื่อนนี่หว่า เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใจใจ กลัวข้างบนลงมาชิบหายเลย
Killing spree!
ใครยิงไว้อะใครยิงไว้เอาก่อน ใครยิงไม่รู้ไม่มีเจ้าของเอาหมดอะ เฮ้ย มันเปิดเจ็บจัง
ของอยู่นี่ ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
เธอมันชิดบ้านเราแล้ว
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยล่วงเพื่อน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 ผมอยู่นี่เพื่อน ไอ้วอน้องไอ้วอ โอ้โหเวน